ทุกๆวันนะคะ ป้าก็จะเตรียมแก้ว ชาม เพื่อที่จะมาใส่น้ำเพื่อให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาใส่บาตรหน้าบ้านของเรานะคะ ได้ตรวจน้ำนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ให้โดยที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาได้สบายใจ ให้สิ่งที่เราได้ทำให้เขา ก็คือศาสนาทุกศาสนานะคะ สอนให้ทุกคนเป็นคนดีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะคะสอนให้ทุกคนทุกท่านเป็นคนดีคิดดีทั้งหมดเลยนะคะ ป้าก็ตื่นเช้ามาทุกเช้า ป้าก็จะมาทำเตรียมรอให้ผู้เฒ่าผู้แก่เข้ามาใส่บาตรก็เตรียมเก้าอี้ไว้นะคะ เตรียมน้ำเตรียมต้นไม้นี่ก็คือต้นโกศลนะคะ ต้นโกศลนี่หมายถึงกุศลนะคะ ที่ผ่านมาที่ได้ศึกษามาเนาะป้าก็จะเตรียมมาไว้หน้าบ้านประมาณนี้ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านได้นำน้ำที่ตรวจน้ำแล้วมาเทรดโคนต้นไม้นะคะ นี่ก็คือต้นกุมารเรียกทรัพย์เหมือนกันค่ะ มาวางไว้หน้าบ้านเพื่อที่ได้ไม่ต้องเดินไปเทไกลๆนะคะ ทุกต้นมีความหมายค่ะสำหรับไม้มงคลนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังด้านหลังบ้านของเราว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกจรรโลงใจก็คือป้าก็ได้ปลูกต้นไม้ไม้มงคลหรือผักสวนครัวเอาไว้นะคะก็ง่ายๆค่ะชีวิตที่เรียบง่ายเป็นชีวิตของเราที่สร้างเองได้เนาะนี่คือต้นมะละกอที่ถอนออกมาจากด้านหลังสวนนะคะ น้ำขึ้นทุกวันนะคะ ก็กลัวเขาจะเสียหายป้าก็จะมาอนุบาลไว้แบบนี้เนาะทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของเราเนาะนี่ก็ไม้มงคลเช่นกันค่ะ เป็นต้นเงินไหลมานะคะ เงินไหลมาปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เวลาเราจะขยายต้นเงินไหลมานี่เขาเป็นรากอากาศนะคะ เราจะขยายด้วยรากได้ด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ต้นข้อเขาจะมีรากอากาศนี่ค่ะ เราก็จะตัดไปตรงนี้นะคะ ถ้ายืดยาวจนเกินไปเราก็สามารถหักแบบนี้นะคะ เอาไปนี่ค่ะรากของเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปจัดทรงพุ่มได้เลยค่ะ ยืดยาวจนเกินไปถ้าเราตัดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็แตกยอดตรงข้อนะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยง่ายๆค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะทำแบบนี้เลย แล้วก็เราก็จัดทรงพุ่มให้เขาสวยๆนะคะ แค่นี้เราก็ได้ต้นไม้สวยๆที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นมีฟอกอากาศให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ได้เช้าๆนะคะ มันมีความสุข แล้วก็เราสร้างสุขเองได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เดินเข้ามาในสวนก็จะมีรู้สึกว่าหายใจเต็มปอดนะคะ หายใจ คล่องคอนะคะ นี่ก็คือต้นก้ามปูนะคะ ต้นก้ามปูนี่ป้าจะอนุบาลเอาไว้ไปปลูกในสวนเพื่อที่จะเอาใบของเขามา ผสม เป็นดินใบก้ามปูนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นใบขี้เหล็กต้นขี้เหล็กถอนออกมาอนุบาลไว้ใบขี้เหล็กนี่ต้นขี้เหล็กนี่ปลูกไว้ทานได้ทั้งใบและ ดอกนะคะ ฝักแล้วก็นำไปขยายพันธุ์ได้แล้วขี้เหล็กนี่นะคะ เราสามารถปลูกเอาไว้เป็นรับประทานแกงเป็นยาระบายได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ คอยสนับสนุนป้ารองและให้กำลังใจป้ารองมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ